Just lost objective Alpha. We have taken objective Echo. Guys, I spotted that enemy machine gunner to the west of you. There's a hostile sniper east of your position. Be advised, we have just taken control of objective Alpha.
发现敌兵！
Listen up. I spotted
观察到了反坦克兵。
anti-tank soldier east of your position.
มาแล้วมาแล้วพี่
你的衣箱来了，快拿好。
ฝั่งไหนครับพี่
อยู่ฝั่ง จีน
Objective Alpha has just been lost.
จีนครับ จีน เปลี่ยนมาแล้ว
我看到了反坦克兵。
ไปไม่ได้ เต็ม เต็มแก้ว
Listen up. We neutralized objective Charlie. Have eyes on a hostile AT soldier just south of your position.
อยู่จีนใช่ไหมหรืออยู่ฝั่งไหน
อยู่ US ครับ
ซาลู
Due north of where you are, we have spotted enemy vehicle.
ย้ายไปเดี๋ยวผมย้ายไปคือเขา
ปรับไมค์ก่อนจะได้
อู้อู้
ไม่ต้องกด
อู้
โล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 
อืม ยิงอะไรยิงอะไร
โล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  ติดตลอดเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยลืม
ผมก็ลืมมาเนี่ยตาลายนะไม่เล่นนาน
ฮัลโหลฮัลโหล test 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 โอเค
Have eyes on a hostile LAV just south of your location. Objective Delta is now under our control.
ไอ้เหี้ยเต็มเลยเข้าไป อยู่ข้างบนเต็มเลย
ที่เอา RPG ยัด
พี่อยู่ฝั่งไหนพี่
อยู่จีนเดี๋ยวจะย้ายดี
จีนใช่ไหม ได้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 
อ้าวมันฟูอ่ะย้ายไม่ได้ เต็ม
เต็มอีกแล้ว พอเดี๋ยวผมย้ายไปก็ได้พี่ตายครับ
This is the current objective.
นะ ได้พี่ อยู่กรุ๊ปไหน
เออเต็ม
กรุ๊ปที่เต็มเหรอ
เดี๋ยวย้ายก็ได้ไปชาลี
เดี๋ยวมาแอคโคมาชาลีได้ ชาลี
โอ้ย ไม่หลอดไม่หลัด
ครับ อ้าวพี่ตายแล้วเลย
ตายดิ จะปรับไมค์ใน TS ให้มันติดตลอดได้ไหมเนี่ยจะรำคาญไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ได้หมดครับ กดไอ้นั่นก็ได้ไม่ใช่เหรอพี่ที่พี่บอกเคยบอกอะไอ้ที่รับแต่เสียงเราอะ โอ้โหอัดกูเลยเหรอ
โลโลโล
โนโน
โลโลโล
โนโนโน
โอเค
เดี๋ยวมองไม่ออกเว้ยเฮ้ย
ไหนเนี่ย โอ้ตรงนั้นมันจะตายไหมอยู่ตรงนั้นอะ
อยู่ดีพี่
หนาว
发现敌方坦克。我看到了敌军
โดนด้วย โอ้ยคิวอาทิตย์อีกแล้วอะไรวะ อัดเลยจ้า
Listen up. Objective Echo is neutralized. Thanks! We are taking control of Objective Echo.
เดี๋ยวรอ เครื่องนี้กัน จะเอาเข้าไป
เครื่องไหนพี่
ที่บินบินเนี่ย เป็น
อ๋อ
我发现了敌军坦克。
เฮ้ย
发现敌军坦克。
ไม่โดน มันบินอยู่นะพี่ เพราะไอ้ ที่มัน คล้ายๆแมลงอะนะ
อะไรนั่นแหละ
ขึ้นมาแล้ว
เข้าไปได้แป๊บเดียวตาย
อ่ะ เครื่องบินพี่เครื่องบิน ทำไม่เป็นเหรอ
เข้าไปแป๊บเดียวพังเลยอะ เดี๋ยวรอตายก่อนเดี๋ยวจะเอากล้องส่องให้
ใช่
There is an enemy helicopter south of where you are.
นี่ถือ C4 โอ้หลังเขา
ตาย ตายแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินไหมเครื่องบินไหม
โอ้โห เฮ้ย ยิงจากไหนวะ ตายตายตาย ตาย ตายชัวร์คนที่นี้ตายชัวร์ ไปไหนแล้วเอ้ยเชี่ย อย่างนี้ เอาไปห้องก่อนพี่ thank you
นะ
วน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 
หอทิมหอทิมหอทิม
เอ้ยเหี้ยตัดเอ้ยคุณก็มาตายแล้ว 40แล้ว
โอ้ยสามตัวโอ้เยอะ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  เลยเยอะเลย
มีคนเขี่ยพี่ป่ะ นี่นะ
เดี๋ยวนะพี่ใช้เมาส์บังคับนะ
ไปยัง
อาจจะ
ได้ไม่เป็นไรพี่
Hostile sniper spotted east of your location. We've neutralized objective Bravo.
บนเขาพี่บนเขา สวัสดีครับ
ไหนไหนไหนอ๋อนั่นน่ะยอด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 
สวัสดีครับโอ้ยโดน
ยอดเลยเหรอ
สวัสดีครับ ยอดเขายอดเขา
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวพี่
นี่นี่นี่
เรียบร้อย
โอ้ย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 
เออ อะไรยิง
Hostile LAV due east of your position.
โอ้โดนรถถังยิงเดี๋ยว อ่านก่อน <laughs> อ่านหนีก่อน ยิงมาแล้ว
โคตรโหดอะ
Just east of your location, have eyes on enemy LAV.
ปักปัก
ได้ด้วยได้ด้วย
ได้
โอ้ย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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็น
มันต้องปรับความไวเมาส์อีกหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโดนแล้ว
อ่ะไปแล้วใครอ่ะ
ใครไม่รู้เข้ามา
เจ็ดเจ็ดพี่เจ็ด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 เล่นเจ็ดพี่เล่นเจ็ด เป็นไงแล้ววะ เจ็ดเคเจ็ดเค
โอ้โหสูงเกิน
มันวกพี่มันวกมันวกมันวก ยิงยิง แบงฮอกพี่แบงฮอก
ข้างหลังเรานี่หว่า
ใช่ นั่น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 
แต่ว่า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดลงลง
โดน
ลงแล้วผม
<laughs> ไม่มีที่ซ่อม
ตายเหรอพี่ ผมมีนะ
ต้องปรับความไวเมาส์ไว้
发现反坦克兵。
I spotted a hostile tank just east of your position.
ตุ้มครับ
ตรงนั้นมันจะมีไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
นะพี่
sniper แล้วก็
อ้าวเจอพอดีเลย
ยิงเจ็ตได้อะ ยิงเครื่องบินได้
ไหนวะเจ็ดมันล็อกเป้าได้ใช่ไหมพี่
ไม่เราต้องกดแล้วรอมัน reload อะแล้วมันจะยิงไป เราต้องเล็งรอ
โอ้โห
เผื่อด้วย ยิงฮอดีกว่า
พอมั่นใจนะ
发现了直升机。
โอ้ย มันไม่ได้ค้างเหรอพี่
คือเราไม่เรากดคลิกปุ๊บแล้วมันจะโหลด
มันยิงเลย
มันจะจืดแล้วเราก็ยิงอ่ะ
发现
Objective Bravo.
เจอแล้วหนึ่งนัด ไหนแล้ววะ
F
นี่ดีกว่า เนาะ
被我看到了敌军直升机。
มันยิงนัดเดียวไม่ตายอ่ะพี่ไม่ระเบิดเลยเหรอ
ไม่
โอ้เซ็งเลย
แค่เข้านิดหน่อย ถัง
คนเดียวมาทั้งนั้น
我看到了敌军坦克。
We now control objective Foxtrot.
มันอยู่ไหนอะพี่
เป็น รถถังมา
Just neutralize objective Echo.
ไหนอะ
Hostile tank spotted just east of your location.
เฮ้ย
ไม่ต้อง
我发现了敌军直升机，我看到了，
แข่ง
นี่โอ้โหมัน
我看到了，
กล้องมันไกลไปไหน
是直升飞机。发现敌军直升机。
Just south of your current position, there appears to be hostile LAV. Be advised, objective Alpha is neutralized. East of your location, there is an enemy chopper.
อันนี้ตัวหนึ่ง
Listen up. We've just lost control of objective Alpha.
นะที่แต่ตายไอ้คน ที่มัน ตาย
Hostile chopper spotted, just south of your position.
รถถังหรือเปล่า รถถังจริงหรือเปล่า
โอ้ยรถถังจริงด้วย
<laughs> เป็นแน่
เมื่อกี้เห็นคนโดดร่มลงมาไงพี่
อ๋อ
发现敌兵。
วิ่งตามหลังอยู่
โอ้ยังไวเลย
ยิงให้แล้วยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
เอ้ยรับมา ตายยัง
ยัง เจอสไนบูเจอสไนบู
I have eyes on the enemy LAV. East of your location.
เจอสไนบู
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
พี่ระวังรถถัง ปืนหลังพี่
Just lost objective Echo.
敌箱来了，快去拿好！
รถถังพี่รถถังรถถัง
There appears to be an enemy helicopter east of your location.
มองสิครับ ผม
รถถัง
เอาอะไรสู้เหรอ
อะไรสู้วิ่งหนีดิ ยังอยู่วะพี่มันยังอยู่ไหม
พี่มี C4 เดี๋ยวไปนั่นพี่จะเปลี่ยนเป็นกล้อง
ไปไหนละ ไปไหนแล้ววะ
我发现了天空飞着一个敌军飞机。
ไหนแล้ววะ
เออรถถังไปไหนแล้ววะ
หายไปแล้ว น่าจะฟังไปแล้ว
วาร์ปเหรอ ผมยิงไปนัดเดียวเองนะ
是的，我观察到了敌军直升飞机。
โอ้ ปืนไม่เจ๋งไง
เฮ้ย เอาฮอดีกว่า
ได้ยินเสียงรถปืนแถวนี้วะ ไปไหนแล้ววะ นัดเดียวขอเน้นๆ
发现了一名敌兵。
<laughs> สองตัวติด
โอ้ยช่วงนี้เข้ามือเว้ย พอไปเล่น Hardline แล้วแบบ มาเล่นอันเนี้ย ยิงหัวเข้าเข้าหัวเข้า
Hardline ก็เข้านะพี่ แต่ว่ามันไม่ตายอะดิ
Hardline ยิงยากกว่า
ใช่พี่มันผมงงอ่ะผมยิงหัวใช่ป่ะมันขึ้นสีแดงอะแต่มันไม่ตาย แต่ทำ Battlefield 4มันแบบยิงแล้วมันตายเลย
ได้
ถ้าขึ้นสีแดงคือตายเลย พี่ไอชุดป้องกันอินฟราเรดทำไงวะ กี่คนนะมันใช้
เปลี่ยนก่อน
Spotted a hostile vehicle. Due north of your position.
เปลี่ยนแล้ว
ยิงเข้า ได้ เฮ้ยฮอ
我看到了直升飞机。
ฮอ ฮอเวนฮอไอฮอเวน
โอ้โอ้ โอ้โอ้ ร้อย
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
มันโดดมาเอาฮอ โดดมาเอาฮอ
ตายไหม
คว่ำ
ปะ ไม่เหลือ
ถึงกับคว่ำเลยเดียว ใช้จรวดอะไรอ่ะ
RPG พี่ แดกไม่ไปตายตาแตก กระสุนหมดขึ้นหอแล้วพี่ เวน
เดี๋ยว
อื้อ ตายแล้วกระสุนแม่งเสือกหมดก่อน RPG แม่งก็ได้อัดเต็มตัวแล้วเนี่ยจริง เปลี่ยนสโคปไป
ไม่ทัน
เฮ้ย เอาขึ้นละ อัดไม่ได้อีกชิบหาย
发现敌军坦克军。
อ๋อ
Be advised, we just neutralized objective Echo.
ทำไม อะไรวะเนี่ย เอง
อะไร
ผมไอ้นี่ไงคืออัดบันทึกอะ
ทำไม
ของ มันขึ้นว่าเปิดนะเมื่อกี้ผมกด
มันขึ้นว่าเปิดเมื่อกี้
มันขึ้นออฟอยู่ ของ NVIDIA พี่ อัดย้อนหลังก็ไม่ได้แล้วหายทีนี้หายทีนี้
เสียงมันทำไมสะท้อน
发现了敌军坦克，敌军坦克被我们发现了。
เสียง
ยัง
โอ้โห เอาฮอไม่ได้
อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่
<gasps> เต็มเลยตรงที่จะเอาฮอ
เดี๋ยวผมเฝ้าให้พี่ เดี๋ยวผมยิงจากระยะไกลให้
นั่นโอ้โห ผมทุ่มเทมาก
อะไรพี่
ลงจากรถถังเพื่อมาเอาฮอ
อืม ไป เอาสิ สิวะสิวะ แพ้ละแพ้ละ งงครับผม
แพ้แน่เลย
เฮ้ยเฮ้ย NVIDIA เนี่ยเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
งง NVIDIA
เต็งว่ะเฮ้ย
พี่อัดยาวตั้งแต่ต้นเกมมาเลย
ผมอัดไม่ได้เลยพี่มันเป็นไรไม่รู้